สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมOhBankzนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะเปิด เจ้ากล่องทองนะครับโกเชสนั่นเองนะครับ ผมมีทั้งหมดอยู่21กล่องนะที่เปิดได้นะฮะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากครับหลังจากที่GM เขาอัปเดตเนาะอัปเดตของม่วงเป็น limited เข้ามานะฮะ หวังว่า <laughs> 21 กล่องนี้คงจะได้ของดีสักชิ้นหนึ่งเนาะถ้าไม่ได้ก็ลบเกมครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลก่อนนะฮะ อ้าว สักครู่นะฮะนี่ไง limited มาแล้ว นี่ครับ limited โอเคครับตื่นเต้นมากครับเดี๋ยวเราเริ่มมาที่กล่องแรกนะครับ 3 2 1ไป แม่งเอ้ย แค่กล่องแรกก็ใจสั่นฮะเราเริ่มต่อกล่องที่2ครับ ตื่นเต้นปากเปิกสั่นหมดฮะ ปุ๊บเฮ้ยอาวุธมาแล้วคุณผู้ชม ต่อ นี่กล่องทองจริงหรือเปล่า ว้าวซ้ำซะด้วย โอ้ยปืนฟ้ามาแล้ว มันต้องเริ่มจากฟ้าก่อนฮะ ฟ้าแล้วค่อยไปม่วงใช่ป่ะใช่ป่ะ เฮ้ย มีชื่อผมขึ้นคนเดียวสงสัยไม่มีใครเขาเปิดหรอครับ <laughs> ไปครับต่อไป ว้าว แม่ ปืนเริ่มมาปืนเริ่มมา มันตื่นเต้นจริงๆธนูมาแล้ว โอ้ย เอาหน่อย ปาบเข้าให้แม่งเอ้ยสีม่วงจะเป็นเศษฮะ60กล่องสุดท้ายฮะ ไป มันไม่ควรมาอยู่ใน กล่องทองนะครับ ไป9ดอกสุดท้าย มาหน่อย ผ้าพันแผลคูณ2เอ้ยแหวนมา ปืนม่วงมาหน่อยโอ้โห แหมถ้าเป็นสีฟ้ายังพอมีราคานะฮะ 4กล่องสุดท้ายครับคุณผู้ชม คืออาวุธม่วงไหนจะไม่มาจริงเหรอวะเฮ้ย เราต้อง reset หรือเปล่าฮะเดี๋ยวลอง reset ใหม่เปิดกล่องนี้บ้างอ่ะเผื่อ3กล่องนู้นมันไม่ออกฮะ กล่องนี้ นี่เอาอันนี้ Cyborg Angel Limited ต้องคลิกก่อนฮะ โอมเพียง ไป3ดอกสุดท้าย มาหน่อยโอ้โห เหล็กคูณ2โอ้ยถ้ามาเนี้ยเหล็กอีก2กล่องติดไปเลยไป โอ้ย ใจคอไม่ค่อยดีกล่องสุดท้ายฮะ ขอให้มันเป็นวันของผมเถอะ โอ้ หัวร้อนครับขอสักดอกฮะ ซื้อแม่งให้หมดไปเลยหัวร้อนฮะ นี่ยอมเสียซีซีซื้อนะ2 มาเถอะโอ้โหนี่มัน21กล่องเกลือแล้วนะ ขออีกสองกล่องสุดท้ายขออาวุธม่วงสักอันเถอะนะ โอ้โห ทุกมาเยอะมาภาพเป็นแผลสุดท้ายไปเลย นี่ไงล่ะ สะใจไหมล่ะ สดชื่นฮะคุณผู้ชม ก็ อย่างที่พูดไว้นะฮะ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ลบเกมฮะ <laughs> โอ้สมพรปากฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสไตล์สักเกมนี้นะครับผม ขอตัวไปลบเกมก่อนนะครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น